ครับ มาหอดหมายแล้วครับ ใช้ใบหวานครับ เป็นมาสั่งด้วยนี่มันนั่นเพิ่นว่า มาดุนกันครับ วันไอ้พุ่นเอามาอวดตัวนี้ได้พอ ปลาไหล ตัวงามอยู่ อันนี้ตัวเดียว บ่หลายดอก สิซ้ำพอไหมหรือหลายก็พอกูนี่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ หอดไม้นะครับ
คิดว่า เอองูเสีย
อืม ว่างงูอยู่วะ
เขารอบคุยที่มั้ง ลงพอเปียกพอดี
อืม
วางไว้นี่
โอ้ดุมตัวนี้
หลายจนลืมร่อง นี่แม่งยังบอกว่าตายกันแล้ว